สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Mike Nitirat อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาขายเศษเหล็กนะครับผม เศษเหล็กเก่าที่บ้านนะครับพอดีเหลือตั้งนานแล้วนะครับเก็บไว้ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับก็เลยว่าพอดีมีร้านขายของเก่านะครับเพิ่งเปิดใหม่อยู่แถวหน้าหมู่บ้านนะครับก็เลยว่าจะลองเอาเศษเหล็กไปขายดูนะครับทุกคน นะครับ ก็วันนี้ว่างๆด้วยครับก็เลยมีเวลาหน่อยนะครับนี่ครับก็จะเป็นเศษเหล็กที่ผมเก็บไว้นะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมก็จะขนเศษเหล็กนะครับขึ้นรถกระบะผมก่อนนะครับผม L200 ผมนั่นเองนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 3 4 5 ชิ้นประมาณนั้นครับ นะครับก็ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นใหญ่ที่สุดแล้วนะครับอันนี้จะเป็นเหล็กโครงที่ผมก่อสร้างนะครับผมตั้งนานแล้วนะครับน่าจะ 4-5 ปีแล้วมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับนี่ครับก็จะมีประมาณ5ชิ้นมั้งถ้าจะไม่ผิดแล้วก็จะมีท่อเก่าของรถมิซูผมนะครับผมอันนี้ก็จะขนขึ้นรถเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการมัดนะทุกคนนะครับ อันนี้ก็จะมัดแค่พออยู่นะครับเพราะว่าร้านอยู่ใกล้มากนะทุกคน
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราลองไปขายกันดูนะครับพอดีร้านรับซื้อเศษเหล็กนะครับอยู่หน้าปากซอยหมู่บ้านผมเองนะครับผมก็ขับรถแป๊บเดียวนะครับหน้าปากซอยแบบหน้าปากซอยจริงๆประมาณสัก300 เมตรถึงนะครับผมเดี๋ยวมาสตาร์ทรถแล้วไปขายกันครับว่าจะได้กี่บาทนะครับ
ถึงร้านแล้วนะครับเราลงไปขายกันครับผม
โอเคครับทุกคนเรามาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าได้กี่บาทนะครับนี่ครับ210 บาทนะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมดูรายละเอียดก่อนนะครับว่าเขาเขียนมากิโลละเท่าไหร่นะครับผมนี่ครับ ก็ตอนแรกเขาเอาท่อนะครับเข้าไปชั่งก่อนนะครับท่อเนี่ยได้15กิโลนะทุกคนก็คือกิโลละ 9.5 บาทนะครับแล้วก็มีเศษเหล็กทั่วไปหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ ไอ้ที่มันเป็นเหล็กโครงอ่ะ หรือกิโลละ 8.5 บาทอันนี้ได้8กิโลก็เป็น68บาท68บวก142ก็เป็น210บาทนะครับทุกคนอันนี้ตรงนะครับทุกคน พอดีเศษเหล็กอะผมเก็บมาไว้ตั้งนานแล้วนะครับก็กลัวแบบเก็บไปมันอาจจะแบบอาจจะไม่รู้จะได้ขายหรือว่าจะได้ทิ้งเสียไปเลยก็เลยตัดสินใจไปขายดีกว่านะครับมันเก็บไว้ก็ไม่รู้มันไม่ได้ใช้แล้วมันกินพื้นที่ในบ้านนะครับแล้วก็ทำให้บ้านดูรกนะครับทุกคนนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผม Mike Nitirat มีเรื่องนำเสนอทุกคนเพียงเท่านี้นะครับถ้าบ้านใครนะครับมีเศษเหล็กนะครับก็สามารถเอาไปขายได้นะครับที่ร้านรับซื้อของเก่านะครับทุกคน ก็ลองไปขายดูครับเผื่อได้รายได้นิดๆหน่อยๆนะครับเอามาใช้จ่ายในครอบครัวได้นะครับผมก็วันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับผม